ค่ะ
แต่พอดีวันนี้อาจารย์ แกชวนผมไป
ค่ะ
ก็เลยมาดูแล้วผมก็มาเก็บภาพ
ค่ะ
ก็
พอดูแล้วพี่ลอง
เปรียบเทียบมาครับ
ลองออกความเห็นหน่อย
ซึ่ง
อันไหนของชีว
อันนี้ใช้อันนี้นะครับเขาใช้ของเคมี
อืม
ข้าวมีต้นเดียวครับ
ค่ะ
ต้นนี้แตกมาหน่อเดียว
ค่ะค่ะ
นะครับ
อืม แตกกอต้นเดียว
อันนี้เคมี ครับรากสั้นรากไม่สมบูรณ์
รากสั้นอืม
และซึ่งอันนี้เขาไม่ได้ใช้หัวอาหารเขาใช้ปุ๋ยชีวภาพ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แตกกอได้
ค่ะ
รากสมบูรณ์ดี
รากสมบูรณ์ดี
อันนี้ครับหัวอาหารแต่ <laughs> โดนฉีกไปบ้างแล้วครับ3
ฉีด
หน่อ
ค่ะ
อันนี้ฉีดพ่นเฉยๆครั้งเดียวนะเนี่ย
เหลืออยู่ 2 อันนี้เขาใช้หัวอาหารไป1 ครั้ง
ค่ะ อันนี้ก็คือการใช้ปุ๋ยปกติ
ถือว่ารากสมบูรณ์มาก ครับ
ระหว่างปุ๋ยเคมีกับชีวภาพ
ครับ
แต่อันนี้ใช้ปุ๋ยปกติจะเคมีหรือชีวภาพแต่
ชีวภาพครับแล้วก็
ใส่
ชีวภาพชีวภาพ
ชีวภาพแต่ใส่หัวอาหาร EG Power ที่มีพลังงาน
บวก หัว อาหาร
Far Infrared เข้าไป
ครับ
เห็นไหมคะแสดงว่าพลังงาน Far Infrared เป็นสิ่งที่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดต้องการเพียงแต่ไม่มีใครนำมาใช้แต่วันนี้บริษัท CBP World โดยการแนะนำของพี่บุญเรือนของอาจารย์ที่แนะนำพี่มาให้รู้จักสินค้าตัวนี้ถ้าวันนี้พี่ยุพวรรณกับพ
โสพลครับ
ี่โสพลรู้ว่าพลังงานไฟฟ้ามีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์พี่จะบอกต่อไหมคะ
ก็คงต้องบอกครับ
ต้องบอกแล้วนะ
ว่าของเขาดี
ดีจริงๆแล้วสิ่งที่พี่กำลังจะสัมผัสเนี่ยไม่ใช่เฉพาะนาข้าวนะคะพืชทุกชนิดเราก็จะมีการให้ข้อมูลกันอย่างต่อเนื่อง นี่คือภาพจริงเสียงจริงของเกษตรกรตัวจริงแต่ละที่ทั้งอำเภอมหาราชทั้งอำเภอป่าโมกได้ลงความเห็นว่าหัวอาหาร EG Power ของเราเป็นไงคะ
ดีครับ
ใช้แล้วได้ผลผลิตดีมากค่ะ
ค่ะ นี่คือเสียงจริงนะคะแล้วเดี๋ยวเรามารับรู้ว่า
และอันนี้ก็ของจริงไม่ใช่ของปลอม
ค่ะ เสียงจริงของจริงตัวจริง
<laughs> อันนี้ของจริงจริง ค่ะ
นาจริง
นาจริง
ค่ะหรือแต่ว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยใช้หรือยังงั้นอยากฝากบอกอะไรคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ช่วยฝากบอกหน่อยค่ะ
เนี่ยเห็นไหม ก็อยากบอกเกษตรกรทุกคนว่า ให้ลองทดลองใช้หัวอาหาร ของเราเนี่ยนะ เนี่ยจะได้ผลผลิตนะ และคุณภาพที่ดีมากค่ะ แล้วมาเปรียบเทียบกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะรบกวนนิดนึงพี่ถอดหมวกให้เห็นหน้าจริงๆ ว่าหน้านี้โกหกไหมนะคะ
ค่ะ
ค่ะสุดท้ายช่วงเวลาที่ก่อนจะตัดสินใจจะลองดีไหมเฮ้ยเอาไงดีช่วงเนี้ยพี่ผ่านมาแล้วพี่ช่วยบอกหน่อยสิครับว่าไอ้ช่วงนี้เราจะผ่านไปยังไง
ทีแรกนะคะก็ทีแรกจะไม่ก็ที่บ้านน่ะชอบใช้ชีวภาพอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่พอมาบุญเรือนแนะนำเกี่ยวกับชีวภาพเป็นหัวอาหารที่เสริมด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ตัดสินใจทันทีเลย
เหรอ
ใจง่ายมากเลยค่ะตามเขาไปที่
อ๋อ ค่ะ
บ้านอาจารย์พะเยา
ค่ะ
ไปดูที่เขาประชุม
ค่ะ
และต่อมาบุญเรือนก็มาชวนไปที่บริษัท
ค่ะ
แล้วไปดูแล้วเห็นที่เขาให้อาหารปลาแล้วก็
เห็นผลของสัตว์
ใช่ค่ะ
คือปลาทับทิม
ค่ะแล้วก็ ผู้ใหญ่บางออน
ผู้ใหญ่บางออน
แล้วก็อาจารย์วัฒนา
ค่ะ
ใช่ไหมวัฒนาหรือ
วาสนา
ที่ไอ้นู่นอาจารย์วัฒนาแนะนำแล้วก็คร
อ๋อที่ตัมูโก้
อะไรอีกคนนึงนะ
ครูอาจารย์อาจารย์ตัมโก้
อ๋อวาสนาสีไพอ่อน
ค่ะที่เขาบอกว่าที่เขาไว้หวานข้าวเขากำลังว่าจะพุ่งไม่พุ่งคือว่าจะออกรวงไม่ออกรวง
อ่า อ่า ออกรวง
พอเสร็จแล้วเขาหวานไปได้2 วันแล้วเขาไปดูว่ารวงข้าวเขาเนี่ยพุ่งสวยมากเลย
ค่ะ คำนั้นที่ได้ยินพี่อยากเป็นอย่างนั้นบ้าง
ใช่เราอะเป็นชาวนาเกษตรกรใช่ไหมคะเราลงทุนไปเราก็อยากได้ผลผลิตที่มันมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วไม่มีสารพิษต่อเราแล้วก็ต่อ
ค่ะ
ประชาชนของประเทศไทยที่ได้รับประทานข้าวเราไปตรงนี้ด้วยค่ะ
โอ้โหแล้วพี่รู้ไหมว่าพลังฟานเฟเดตที่อยู่ในหัวอาหารเมื่อพี่หว่านเข้าไปพลังฟานเฟเดตตัวนี้มันก็จะคงอยู่ที่ดินนั้นแล้วมันไม่มีวันหมดอายุมันจะคงอยู่กับประเทศเราตลอดไปถ้าวันนี้พี่บอกต่อจะทำให้พลังฟานเฟเดตอยู่ในแผ่นดินเราทั้งประเทศค่ะอย่างนั้นก็ฝากขอบคุณท่านประธานจงสงวนเจ้าของบริษัทที่นำเข้ามาเลยค่ะพี่เชิญเลยค่ะก่อนที่สวัสดีพี่บุญเรือนนำเลยค่ะ
ค่ะ ก็ทาง พวกชาวนา ทางอยุธยานะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านประธานจงสงวนเลิศธนศาสตร์นะคะ ที่นำสิ่งที่ดีและเป็น
ประโยชน์
ชีวภาพและประโยชน์กับชาวนาเพื่อจะให้ชาวนาลด การใช้ปุ๋ยลดต้นทุนเพื่อได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น และได้กำไรมากขึ้น ขอขอบพระคุณค่ะ
นี่จากน้ำใจ